ควรจากประธานสงฆ์ครับ
สิ่งดีๆสักสองวินาที วัฒนธรรมศาสนาวิทยา เกียรติบัตรผู้นั้นเนี่ยรับรองจะเป็นคนเจริญ งงไหมเนี่ยเอามาได้
กับผมนายสมานคุณากรไพบูลย์สิริ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเผยแผ่ศาสนาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยมูลนิธิเผยแผ่ศาสนาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ร่วมกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ดำเนินงานจัดงานวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์สร้างโอกาสให้กับเด็กแม่ฮ่องสอนเป็นครั้งที่ สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่หลักธรรม ทางพุทธศาสนาไปสู่เยาวชนและชาวไทยภูเขาในถิ่นทุรกันดาร ตลอดจนให้เด็กประชาชนเยาวชนที่ขาดโอกาสทางศึกษาในชนบท ได้รับปลูกฝังให้มีความกตัญญูศีลธรรมจริยธรรม จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ณโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เป็นประธานกล่าวในพิธีปฏิญาณตนเป็นพุทธมกะภายใต้งานวัฒนธรรมศาสนาวิทยาศาสตร์สร้างโอกาสให้กับ เด็กแม่ฮ่องสอนครั้งที่ สิบสาม ต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย บูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ มินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย บูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะนี้ พุทธมามะกาติ โนสังโฆ ทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า
ทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนาสหะปัญจศีลานิยาจามา ยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อุสังคสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยาภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัต จงรัก ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนาน
สาธุ มณิโชติรโสยถาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสะ
ตักบาตรพระภิกษุสามเณรครับจำนวนเก้าสิบเก้ารูปนะครับ ซึ่งบรรยากาศงดงามเช่นนี้นะครับพระครูสิทธสารรองเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู ท่านได้ความเมตตาครับจัดทำข้าวต้มนะครับพระพุทธเจ้าเป็นของเราหมายถึงผู้ประกาศตนว่าขอถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นศาสนา เมื่อโรงเรียนจะทำพิธีนะครับแก่นักเรียนที่เข้ามาศึกษาใหม่ในแต่ละปี เมื่อมีคนต่างศาสนาต้องการจะนับถือพระพุทธศาสนาครับ มีสาธิตการแสดงการทำหัวโขนครับจากกรมศิลปากรครับนอกจากนั้นเมื่อทีมมหาวิทยาลัยอย่างหลังจากแสดงธรรมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆจะได้รับเกียรติบัตรและวัตถุมงคลนะครับ ไทยนะครับแล้วก็ชุดประจำท้องถิ่นของน้องๆนะครับซึ่ง ที่ได้เห็นนะครับ
ไปทานข้าวกันนะมีข้าวต้มเลี้ยงพวกเราประมาณสิบโมงเช้า อ๋อที่จะมาจัดงานอย่างนี้ไม่มีนะลูก วัฒนธรรมศาสนาและวิทยาศาสตร์ไม่มี ไม่ใช่มาง่ายๆ